สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะพามาดูนะครับ เจ้า Taurus gx4 xl นะครับ เป็นปืนชั้น compact นะครับ ขนาดลำกล้องอยู่ที่ 3.07 นิ้วนะครับ ใหญ่กว่าซิก 365 เล็กกว่าก๊อก 19 นะครับผม วันนี้เราก็จะพามาดูครับความสวยงามของมันเลยนะครับ เป็นปืน Taurus นะครับ gx4 xl นะครับ จากประเทศบราซิลครับ เจ้ากระทิงดุครับ วันนี้เราก็จะมาทำการถอดประกอบดูนะครับ ว่ามันจะใช้เวลากี่วินาทีและถอดประกอบยากหรือง่ายขนาดไหนครับ ก่อนอื่นครับเรามาตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับ จับปืนครับนิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับ ตรวจสอบนะครับ สไลด์นะครับ ดูในรังเพลิงครับไม่มีลูกกระสุนครับ ปืนปลอดภัยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการถอดประกอบดูเลยนะครับ ว่ามันจะทำยากหรือง่ายขนาดไหนครับ ซึ่งเป็นการทำครั้งแรกยังไม่รู้จักนะครับว่ามันต้องทำยังไงนะครับ แต่ก็พอศึกษาคร่าวๆดูมาแล้วครับ เดี๋ยวลองทำกันเลยครับ 1 2 3 เริ่มครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณ 23-24 วินาทีนะครับผม ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ซึ่งก็ยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ ซึ่งเจ้า Taurus gx4 xl นะครับผม ขนาดชั้น compact ครับ ก็ใหญ่กว่าซิก 365 นะครับ แล้วก็เล็กกว่าก๊อก 19 ครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้มีลูกกระสุนครับ ไม่เอามาใส่ไว้ในปืนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ จับถือปืนครับ ต้องนิ้วอยู่นอกกรงไกเสมอนะครับ ปืนปลอดภัยแล้วก็ขึ้นสไลด์ไว้ ค้างสไลด์ไว้นะครับ ถือว่าสวยงามครับ การถอดประกอบได้ใน 23-24 วินาทีนะครับผม 24 วินาทีนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับ รวมๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนต่างๆให้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่แถมมานะครับ ก็คือ เป็นพวงกุญแจครับ เป็นรูป ปืนนะครับ Taurus gx4 เลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะ จัดเก็บปืนนะครับ โอเคครับ ถือว่าสวยงามครับ เจ้า Taurus gx4 XL นะครับ ปืนชั้น Compact นะครับ ก็ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ บางนะครับ ศูนย์เป็นศูนย์หน้าแต้มสีขาวมานะครับ ซึ่งก็มองได้ง่ายเล็งได้ง่ายนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดู การยิงหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว Taurus gx4 xl นะครับผม ตัวคะแนนนะครับ ลืมแจ้งตัวคะแนนตัวนี้นะครับอยู่ที่ 35K ครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ตรวจสอบดูกันได้เลยครับ